ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองสิได้มาเปิดแบงงัวลูกคอกนะครับพี่น้องครับโคมนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าเรื่องกันนะครับพี่น้องครับเพื่อการเสียเวลาครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับแม่ร้อยสามสิบห้าบวกแน่เด้อครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุห้าเดือนครับพี่น้องครับ ครับเป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปสองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับแม่ท้องว่างนะครับพี่น้องครับเป็นสันมาแล้วแต่ว่าทางคอกบ่ได้ผสมเด้อครับพี่น้องครับงัว งัวไอ้แม่ป้าผมอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับเราบ่ได้ผสม นี่ครับ มันครับครับพี่น้องครับเชียงเชียงผูกลานไว้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่ลูกออกกันครับ ออกมา นี่ครับสดๆเลยครับพี่น้องครับ แค่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับน้ำลึ่งดีนะครับพี่น้องครับใจลูกก็ถือว่าเชี่ยอยู่ไปไปเงินไปยังไปลูกไป ใจสดๆครับพี่น้องครับ ลูกกำลังคุ้มกินนมอยู่นี่ครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ ลูกเป็นลูกผสมบามันครับแม่กับไทยกลางบ้านเฮาพาบามันมาแล้วครับพี่น้องครับ เป็นง้อบวชครบเครื่อง สดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ได้เสริมเติมแต่งใบหน้าดีหน้าเขาดีครับพี่น้องครับ นี่ครับแค่สองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันหลายไกลกันแบบนาเกียรติกะซอยค่าน้ำมันน้ำมันกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทองหนาพ่อแม่พี่น้องกับไปใส่พอดีๆเอาเลยครับพี่น้องครับทองนี้ขนาดเราซึ่งลาดงัวเลี้ยงมาเลยนี่ครับพี่น้องครับ ซึ่งพอพอละห้าร้อยนี่แหละครับพี่น้องครับน้ำบานครับ อย่าฝากเบอร์ทีหนึ่งนะครับท่านใดสนใจแม่ลูกเมียงัวลูกแรก บดครบเครื่องครับพี่น้องครับ แค่สองหมื่นห้าพันส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ท่านก็โทรมาครับพี่น้องครับถ้ามักอีหลีครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมาครับเพราะว่าทางคอกทางช่องเฮานี่บ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ ไปหอดบ้านหอดซองทางคอกก็จงเก็บเงินด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับก็เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ นะครับแล้วสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากอุดหนุนฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวน ฝากเขาเมืองชิปให้น้ำนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮาเนี่ยครับพี่น้องครับเป็นทีมงานน้องใหม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เด้อครับพี่น้องครับเน้นขายความจริงใจขายงัวในราคาแบ่งปันเกษตรกรครับพี่น้องครับบ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ